อ่าแมนแมน
ตีตีมันก็รักษาอยู่คู่มือได้ดิ ยังเป็นยังบ่เป็นเป็นในตีนเลยโอ้ยยังบ่เคยเบิ่ง ทีละดิเอามา
เอาของเจ๊ท่าน
เดี๋ยว นั่น เข้าก่อน แม่นบ่
แจ้ได้แจ้เพิ่นบ่หกเสาเพิ่นบ่
อ้วนเจ๊ได้อ้วน
เอาพี่ครับ
เพิ่นเด้อเสา
มัด
มัน
มัดไอ้ผูกมองอันนี้มันนะครับมันยังมันยัง มันยังอยู่
อัน
เมียนมองเข้ามันนั่นน่ะหูดัง สองอันจุ่มใส่กันแล้วก็มัดใส่กกเสา
ง่วงกินยาง่วงกินยา
เออ
ยายังนี่
ไอ้ จะมีขาเชื่อ
ยาเชื่อ
แก้แพ้ นี่ขาเชื่อจะมีสองตัวมีอะม็อกซี่กับเพนิซิลิน มีโทนามิกไดโคฟีแนกเด็กซ่า ยาถ่ายพยาธิ แล้วก็บำรุง
แต่แว่นพวกเขาขวางเลย
เอามาทำนี่
ต้นอยู่บ่
<laughs>
ยอดยอกยอกกันมัน ต้น เด็กสาวหยอกกัน พี่น้อย แมงวัน
ผูกจำไว้เอา
เดี๋ยวจะค่อยดึงเอาดึงไว้ดึงไว้ ค่อยเข่งเขามา ดึงไป มามา
นัวใหญ่นั่นแข็งเนี่ย
โอ้แข็งหมอตัวหา
ครับ
นั่นเลย
มันดื้อวะ
ก็บ่ดึง ไปยะไปไป
สอง
อันนี้อันนี้
มาเข้าไป มาเข้าไป เอาเออห้ามห้ามมาหลอน
เอา
ดึงดึงเขาอีกดึงเขาเออ
เออนี่แหละ เดี๋ยว
เดี๋ยวเนาะ
มา
เดี๋ยวครับสามเข็ม
โอ้สามเข็ม
เจ็บคอจัง
เอายาฆ่าเชื้อคุมไว้บ่ให้เชื้อมันเป็นแห้ง
มันเป็นโรคอย่างนั้น
อันนี้ลัมปีสกิน
ลัมปีสกิน
โรคใหม่ ระบาดน้ำผึ้งจะเข้าบ้านเฮา
หัวบ่ได้ไปหากันไงเป็นไปทั่วเนาะ
แม่นมันมันมานำแมลงดูดเลือดค่ะ
มากับยุงครับ งัวท้องแม่นบ่
เออ สองสองเดือนสามเดือนสองเดือน
มันจะเป็นต้นไหน
แม่งดูดเลือดกับพวกยุงเด้ครับเหลือบเห็บแมงวันเห็บหมัดแม่นเบิด
ที่กี้บ่เป็นเนาะ
มา ดึงดิ
ดึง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  เยอะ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 
โตกัน
มีเข็มหนึ่ง
อืม
อ่ะดึงเข้าไปครับ บ่นั่นดอก
เฮาพันหลายหลอมบ่บ่อันนั้นมือเฮาดอก เอาลงมา
โอ้เตรียมดีด
เตะเด้อ ย่านอยู่เด้อนี่
ว่ามันเตะข่อยยัง
อ่ะ
เกือบตายตัวบางอันให้เอาจับลูกนมลูกมันกินน่ะ
ครับผมเรียบร้อยครับ
นี่ ลูกมันบ่ฉีดเนาะ
บ่ลูกมันบ่เป็นครับ
บ่
แม่น
มันเป็นนี่มันเบิ่งบ่อนใด
สังเกตตุ่มมันเด้อ
เบิ่งเบิ่งแนวใด
นี่แม่นบ่น่ะ
นี่บ่ปูดๆนี่บ่
คางพุ่นจังชัดปูดๆนั่นแหละแบบนี้ล่ะจะเป็นก้อนๆจับเบิ่งติ
เออเป็นก่อนเด้อ
อ่า
นี่อยู่หางนี่ก็แม่นบ่
คางพุ่นมันแตกแล้ว
นี่บ่
ตัวมันแตกเอายางหมอมาผ่าด้วยค่ะ
อยู่หางนี่แม่นอยู่บ่นี่
ครับมันจะเป็นแบบนี้แม่นอยู่ห่างพุ่นชัดๆฟังทางนั้น ปล่อยแล้วครับแล้ว
เอา ลูกมันมาเขา
มีหนามบ่ ล้างเก็บ
มันก๊อกก๊อกน้ำเปิดได้ในโอ่ง โยโยเออ
ทำตัวใดภูมิแข็งกับบ่ติด
นะครับโรคลัมโบสกิน
มื้ออื่น มื้ออื่นมื้อฮื้อเดี๋ยว เอ้ยมื้ออื่นเฮาบ่ได้เฮ็ดงาน เฮาสิมาตอนใด
แล้วแต่เราสะดวกค่ะพ่อ
เออ อ้าย ว่างตอนใด
สิสิเฮ็ดหยัง
มันต้องมาซ้ำอีก ซ้ำสามมื้อติดต่อกันครับยาฆ่าเชื้อ
เอามาเลยเอาเลย
แม่น มันถิ่มไว้เดี๋ยวมันดื้อยาเดี๋ยวมันเป็นแรงกว่าเก่า
ก็ช่วงนี้นี่แหละขนาดก็ได้
ครับเอาส่วนนี้ก็เกลือหมูแล้วซั่นน่ะมื้ออื่น
เออ
ทำนี่สี่โมงแลงเนาะ
อืม
เดี๋ยวผมเกลือหมูแล้วผมสิออกมาใหม่
มันจึงเอาเท่าเดียวบ่ให้จังได
แล้วแต่ครับ
เอาให้เพิ่นพี่ จะร้อยสามร้อยบ่ตัวนี้
แม่นครับเอาเข็มละร้อย
ครับ
ซอยๆกันเอา
ซ้ำนี่ก็จะเข็มตัวนี้
ซ้ำอีกก็คือกันครับ
เข็มละร้อยเป็นสามร้อยแม่นบ่
แม่นสามร้อยคือกัน
สามหมื่นเก้าร้อย
แม่น
เอาเงินกับเจ้าของหัวมันค่าใช้เลย
ป้องกันไว้ค่ะดีกว่ามันมันดีกว่ามันขึ้นเต็มตัว
เออ เออ แม่นนี่ดอกเป็นยังมามันก็
เพราะว่าแถว
นี่นี่ไปเบิ่งของยายเน่านี่ใกล้ๆนี่เต็มเลย
อืม
แห่งชัดตัวนี้มันหน่อยเด้นี่มันมีภูมิ
นี่ละเวลานี่ละ
ครับผม
มันขั้นที่มา
นั่นแหละเกลือหมูแล้วพอดีเลยสามโมงแลง เดี๋ยวไปมั่วไอ้ตัดต่ออีกผู้สวรรค์